ที่ทันไลฟ์กับพี่โอบ้าง ถ้าเจอจะไลฟ์ให้ดูนะจ๊ะ ถ้าไม่ลืม ถ้าลืมก็เข้ามาเตือน ทำไมแฟนคลับเราคิดถึงแต่ผู้ชายเนาะ
ทำไมไม่คิดถึงพี่มิ้นบ้าง ไม่เดี๋ยวทีนี้มาเต็มเลย คิดถึงมิ้นจังเลยคิดถึงมิ้นจังเลย
บอมมินคิดถึงมาริดา555เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อวินเทจ ร้านนี้พี่โอชอบซื้อ แล้วเขาก็ชอบซื้อ ไปร้านเสื้อวินเทจก่อนได้ไหม ตรงนั้น อ้าวเราต้องเดินไปตรงนู้นเดินมาผิดทาง
โรงแรมไหน
ซอยแรกป้าที่มันเป็นรถอ่ะ
เธอเรามีอะไรแนะนำเอาอันนี้
คุณเตยบอกว่าพี่โอชอบมาที่นี่ใช่ไหม เคยมา ไม่ไปไม่ได้หรอก บอกแล้วว่ามันไปไม่ได้ เดินกับคนที่เคยมาแต่พาหลงทางนี่ก็ไม่ไหวนะ บอกไม่แล้วว่าพามา มีร้านตุ๊กตาด้วย ว้าวจะถึงแล้ว นี่ร้านนี้อุ้ยปิดเหรอ จะบอกนะว่าปิด ว้ายปิดจ้า เสียใจจังเลย
เบ้าแวว
ไปซอยเดิม
ว่าไหนแล้วอ่ะ
ซอย3 ไปแล้วนะ
โอ้ยของเขาบ้านเขาจริงๆมิ้นเอ้ยแฟนคลับเธอ
มาเป็นแฟนคลับมิ้นโอก็ได้นะคะ
อืมผมเชียร์ครับผมเชียร์มินโอครับ
อืม ใช่ใช่ใช่เชียร์มิโน
เชียร์มินโอครับ
หรือจะเป็นมิ้น
มาริดาครับหมอเอกหัวหน้าหมู่บ้านนะไม่ใช่หมู่บ้าน
มาริดาวิลเลจ
พูด มาริดาวิลเลจ